อันนี้นะคะก็ ต้องช่วยกันเพราะว่ามันเป็นไม้ท่อนใหญ่อยู่นะคะแต่ก็มันเป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ
ไอ้โนอันเนาะ
ไม้เนื้ออ่อนค่ะเป็น ฝ้ายคำ เหลืองสวยมากเลยเหมือนชื่อเลยนะคะเนี่ยเหมือนทองคำเลยอ่ะเนื้อไม้นะคะ แล้วก็ดอกเหลือง แบบที่อยู่ ที่ของเราก็อยู่ที่ภูหล่นนะเนาะ โอ้ยหมดแล้วไม่มีแล้วดอกไม้สีเหลืองที่สวนชมจันทร์บัดนี้ มัน ความจริงเราปลูกก่อนเด้อแต่เสาไฟนี้มาตั้งที่หลังเรา <laughs> แล้วพอขึ้นไปกีดขวางสายไฟจำเป็นก็ต้องเอาลงนะคะ จะเอาเลื่อยไหม
บ่ครับเอานี่ก่อนนั่นจังสิตัดอีกวะ
บ่พอแล้วค่ะซ้ำนี่ก็ได้
นี่
ค่ะซ้ำนี่ละ เอาไว้เท่านี้แหละ เท่านี้ก็สว่างไสวแล้ว สวยนะคะเวลาที่แสงไฟออกมาเวลากลางคืนจะได้ไม่มีอะไรบังเงา ตัวหนังสือ ตัวหนังสือนี่ก็จะได้ปรับใหม่แล้วก็กีตาร์กับเดือนนี่ก็จะได้เฮ็ดใหม่ค่ะมันหมองหมดล่ะ
เขาเพิ่นให้เพิ่น เนี่ย10 ล้านวิวให้เพิ่นได้เงิน
เนาะสาธุ700,000
700,000 800,000
800,000โอ้ยได้หลักหมื่นนำเขานี่ก็สิว่าดีอยู่อันนี้เฮ็ดมา3 ปีเราได้เงินปีละ100 <laughs> ตัวที่ตัวเนาะ
เพิ่นเอาพวกนั้น
ค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ค่าหยังไม่ต้องพูดถึง
แม่น
จกกระเป๋าเอาเองทั้งนั้นพี่ยูก็ยังไม่เห็นใจอีก พี่ยูนั่นเข้ากับตามเงื่อนไขของเขาล่ะค่ะคือได้เงินเขาก็ต้องมีคนเบิ่งให้ มีคนกดไลค์กดแชร์ กดเบิ่งให้กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แล้วสร้างอันคันเขามาเบิ่งก็เบิ่งโฆษณาให้เด้ออย่ากดข้าม
ครับครับ
<laughs> ถ้ากดข้ามบ่ได้เงินเขาถ้าบ่กดข้าม
แม่นโฆษณาก็เบิ่งนำ
ค่ะเบิ่งนำจังสิได้เงินเขาค่ะ โอ้ยเนาะแต่ว่าคัน ยอดวิวนี่มันบ่เบิ่งโฆษณาเนาะพูดถึงถ้าเพิ่นได้เป็นแสนวิวล้านวิวเพิ่นก็ได้เงินอยู่ค่ะ
ครับแม่น
แต่ว่าอันนี้ติมันบ่มีผู้เบิ่งให้แล้วบ่พอ <laughs> ขอโฆษณาข้ามปั๊บโลด ก็ไม่ค่อยจะมีคนบัดนี้แหละเนาะสร้างเนาะบัดนี้ล่ะสิมีคนเบิ่งปีนเสาไฟแม่ติดเสาไฟนั่นแหม <laughs> กับไตเกินเนาะไตเกินนั่น <laughs>
ฟังแต่ว่าเกินเลย
ฟังแต่ว่าเกินเนี่ยเนาะฮะ ช่างปีนเกิน <laughs> อุ้ยดูสินะ FC ฝนกำลังจะมา เมื่อสักครู่นี้มีลมพัดตึงมาเลยนะคะไม่ใช่พัดวิววิวแผ่วๆนะจ๊ะเมื่อสักครู่นี้พัดตึงเลยจ้าแล้วทีนี้ก็ดูเมฆดูเมฆพี่น้อง
นี่ลงบ่
เมฆดำ ท้องฟ้า มืดดำเสียงคำประนาม
อยู่หลุม
คือความเจ็บช้ำเมฆดำปกเข้ามาคลุม เห็นเมฆดำทีไรก็อดจะนึกถึงเพลง นี้ไม่ได้เลยสักทีนะคะ อันนี้ช่างก็แข็งแรงจังเลยอ่ะป้าว่าบ่เอาเลื่อยไปแจดแจดแต่ข้าวที่เพิ่นก็บอกว่าบ่ใส่ผ้าก็ได้ว่าซั่นว่า โอ้ยช่าง เพิ่นนี่แหละยังหนุ่มแน่นก็ยังแข็งแรงแต่คุณลุงก็ อายุเยอะแล้วต้องหา พี่น้องมาช่วยนี่แหละนะคะคุณลุงก็ทำไม่ไหวแล้วงานหนักๆนะคะตอนนี้ เบาๆนะช่าง <laughs> เดี๋ยวถนนอันอีพ่ออันอบต.บ่อบต.เนาะถนนผู้ใดละนี่มันสิพัง <laughs> แล้วทีนี้ก็จะลิดกิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ติ๋วนี่ ลิดนี่ละลิดตะซ้ำนี่ก็พ่อซุ่มนั่นเจ้าน้อยก็สิไก่สายไฟขึ้นไปเนาะ
ตายหมดแล้วตายแล้วครับ
ค่ะบัดนี้เอา
แล้วงาเดียวนี่
ออกแต่ซุ่มนี่ก็นี่ข้างล่างลงมานี่ละซุ่มนี่ก็เอาไว้เห็นเป็นเลื่อนกล้วยไม้ป้านี่
แม่นเป็นหุ่มอยู่นี่ละ
ค่ะ
สวย
จะได้สวยๆร่มรื่นหน้าเวที
คนขายไฟแล้ว
ค่ะหน้าเวทีหน้าลานเพิ่นเท่านี้ละที่ป้าเอิ้นมันว่าลานเพิ่นนี่ละนี่กระท่อมชมจันทร์ Happy Times นะคะ นี่ป้าเรียกว่าลานเพลินช่วงเวลาแห่งความสุขของกระท่อมชมจันทร์นะ ถ้าได้เข้ามาอยู่ในนี้รกไม่รกมันก็มีความสุขเลย <laughs> แต่มันน่าจะเปลี่ยนเร็วๆนี่แหละ มันสิเปลี่ยนเร็วๆอยู่นี่ละกระสร้างมาซอยเฮ็ดให้มันเปลี่ยนเนาะ นั่นแล้วพุ่นล่ะดอกของกล้วยพัดอุยุอยู่นั่นแหละก็ต้องเอาลงมันแก่เนาะมันแห้งแล้ว สร้างกออันนี้ลงให้นั่นเลยเด้อ ช่อแห้งนะคะนี่
ไปครับ
นี่ช่อแห้งเอาลงให้แน่นี่สองช่อช่อหนึ่งขาดแล้วหอยอยู่สายไฟต้องแต่งอยู่นี่
บ้านเราเลย
เอาอันเลื่อยแล้วมาขอ เลื่อยมาขอลง อันนี้ช่างกุ้งนะคะคราวนี้ช่างกุ้งกำลังจะขึ้นพิชิต <laughs> ช่างกุ้งกำลังจะขึ้นพิชิต กิ่งของ ซากุระอีสานนะคะ ป้าเอิ้นมันว่าซากุระอีสานหรือต้นติ้วบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง นะคะจากที่มันลุงลังเกะกะกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะคะลุงลังเกะกะช่างกุ้งกำลังจะพิชิตแล้วก็ อะไรนะเขาเรียกว่า กำลังจะเนรมิตให้มันสวยนะคะ กำลังจะเนรมิตให้มันสวยด้วยพระ <laughs> นี่เห็นไหมคะตัดลงตัดลงตัดลงโอ้ยสมกับพลังหนุ่มเนาะเพิ่นก็ได้ มันพ่อใหญ่อ่อนจันแล้วก็โอ้ยเฮ็ด ปีนึงแล้วก็บ่แล้วเป็นแล้วอยู่นี่คันหมู่บ่มาซอยแหม นั่นโอ้ อันนี้ช่างกุ้งนะคะ ตัดเอาตัดเอากระถางดอกไม้ป่าอยู่ทางลุ่มนะ <laughs> เด้อ
บ่จับบ่ได้จับเรานี่ที่
พอแล้วแหละ ค่ะน่าจะพอแล้ว ข้างบนก็
นี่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 ลงมา
ข้างล่างกันปะ
มอง แม่นเปื่อยเปื่อยแถวนี่นะ มันแอนเห็นต้นหลอกเปื่อยใหม่
ดอกกล้วยไม้สวยบาทนี่
เนี่ยนะมองนี่มองมองมองจีน เออนั่นแหละมันขาดกัน
หรือขาดแล้ว
ขาดเลยมันขาดย่างอยู่ตัวนี้
มันขาดแล้วต้น ยังอยู่ก็มีเอาให้มันงามอย่าง จบเลย เอาให้สวยแบบแจ่มอแลมเลยบัดนี้อู้ยงามงามมานั่งอยู่หม่องลานเพิ่นนี่ก็อุ้ยดอกไม้สวยบ่หกลุ่งล่างอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้และแลด เขาได้บัด
ค่ะแดดส่องมากก็ดีคือกันเนาะ
แลดจองครับแลดต้องดีครับ
มันสิได้โปร่งโล่ง
เนี่ย
แล้วขึ้นล่าเบิ่นแล้วทั้งพองฝนสาดต้องทาสีใหม่นี่แหละค่ะงานของสร้างอัน อีกก็คือให้เพิ่นทาสีใหม่
โอ้ยังคือหลายมิ่งบ่
ใช่เหรอคะ
นี่ครับยุ่งบ่หรือยังบ่
โอ้ยขี้สูดบ่
ที่สูด มันเขาลำโพงตัว
โอ้ยเข้าไปอยู่ในลำโพงตัวนี้ ลำโพงก็บ่ได้มาเปิดโดนแล้วมันก็สิเข้าไป
มันเขาละ
เฮ็ดทางคือว่าล่ะค่ะ
เฮ็ดทางเพิ่นแหมเพิ่นอยู่
โอ้ยเดี๋ยวต้องให้อาจารย์มาเปิดบาดนี้ ย้อน YouTube เปิดเพลงหยังก็บ่ได้ติดลิขสิทธิ์เลยบ่ค่อยได้เปิด
ซ้ำอันนี้เพิ่นแหม
ค่ะต้องเปิดเพลงเจ้าของก็มีอยู่เข้าไปเบิ่งเด้อกดติดตามให้กระท่อมชมจันทร์อาจารย์จันทร์แล้วร้องเองอัด
ครับผม ครับ
เพลงเฮ็ดมิวสิกมันได้ชื่อเพลงกระท่อมชมจันทร์
ครับ
แล้วก็เพลงหนึ่งให้ลูกสาวเพิ่นแต่งให้ แม่จางฟ้าใสลูกสาวร้อง
ครับผม
มีสองเพลงที่เป็นของเจ้าของที่อัดแล้วนะ
มีบ่กระท่อม
ค่ะนอกนั้นเพิ่นก็แต่งให้ผู้ใดผู้อื่นก็หลายเด้เพิ่นแต่งให้พี่น้องก็หลายเพลง
ยังก่อนกระท่อม มีวะกระท่อมต้มจันทร์มีวะ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะกระท่อมชมจันทร์นี่ล่ะ channel นี่ล่ะค่ะชื่อช่อง สโลแกนก็บอกว่าเป็นช่องที่มีสาระและความบันเทิงเทื่อมื้อใดมื้อดีคืนดีเพิ่นม่วนเพิ่นก็ดีดพิณพี่น้องฟัง ร้องเพลงให้พี่น้องฟัง ลางเทื่อก็เว้าสาระ
อืม
เนื้อหาสาระมีหยังก็หยิบยกมาเว้าสู่พี่น้องเตือนกันเตือนใจจังซี้นะ โอ้ วันนี้ไม่เสร็จนะคะสำหรับงาน ตัดแต่งกิ่งในภายในเพราะว่ายังเหลืออีกเยอะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็มาทำต่อนะคะ แล้วก็ทีมตัดหญ้าพรุ่งนี้ไม่รู้จะเสร็จไหมนะคะพรุ่งนี้ ก็ จะต้องมีการต่อน้ำนะคะเดินท่อน้ำสปริงเกอร์ด้วย คิดว่าพรุ่งนี้ทีมตัดก็ตัดทีมเดินท่อก็น่าทีมเดินท่อก็น่าจะเดิน แล้วก็ทีมช่างป๋องนะคะช่างป๋องช่างกุ้งก็คงจะมาต่อด้วยการตกแต่งภายในนะ เอากิ่งเอาอะไรออกยังเหลืออีกเยอะเลย เอาลงไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะคะพี่น้อง ดูมันรกมากจริงๆป้าถึงบอกว่ากว่าที่มันจะสวยได้มันไม่ใช่ธรรมดาเลยเด้อนะคะ เพราะว่ากิ่งไม้มันก็รก ฤดูฝนเนาะ มันก็แตกกิ่งสาขาของมันออกมาเยอะแยะเลย แล้วก็ป้าก็ขอให้ทีมช่างเป็นผู้เก็บ กิ่งไม้ที่เอาออกมาไปทิ้งให้ด้วยนะคะ เก็บกิ่งไปด้วยตัดแล้วก็เก็บออกไปด้วยเพราะว่าคุณลุงทำคนเดียวคงไม่ไหวอีก ก็เลยขอเหมาให้ทีมช่างเป็นผู้เก็บ ออกไปทิ้งเลยนะคะสำหรับกิ่งไม้ คุณลุงก็จะได้ไปดูทางตัดหญ้าข้างล่าง กิ่งในสวนนั่นก็อีกเยอะนะคะเดี๋ยวไว้ทีหลังนะคะนั้น เป็นตะตกกินได้ละเนาะฟางเนาะ เป็นตะตกกินแนวฝนเนาะ หรือจะบ่ตก หรือจะตก <laughs> ตกมาก็ดีเหมือนกันนะยังไม่มีเวลารดน้ำเลย
ไอ้นี่หัวที่ต้นครับต้นนี้แห้งบ่
ค่ะเดี๋ยวป้าจะบอก